ถ้าให้คุณสมศักดิ์มาการันตีระเบียบราชทัณฑ์
ครับ
เกิดปีหกเจ็ดเนี่ย
อืม
มันแน่นอนอยู่แล้วคือทักษิณชินวัตรเนี่ยจะได้รับประโยชน์หรือไม่ได้รับประโยชน์ทักษิณจะพ้นโทษในวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ
ค่ะ
ทีนี้ถ้าทักษิณออกมาเดินอยู่ข้างนอกในปีหกเจ็ดแล้วคนกำกับดูแลยังคงเป็นสมศักดิ์มันจะเป็นที่คอรหานินทาไหมอ่าก็เลยต้องตีตราโดยคุณพีระพันธุ์ผู้ซึ่งสังคมให้ความเชื่อถือ
อื ม ค่ะ
เอออย่างนั้นหรือเปล่า
อ่ะ
อ่า
วันนี้คุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็เป็นการประชุมกันเรื่องของคณะกรรมการยุทธศาสตร์แห่งชาติค่ะปีนี้แต่ประเด็นสำคัญคือเขาก็มีการพูดถึงเรื่องของการวางกรอบซึ่งคุณเศรษฐานายกเศรษฐาเนี่ยมองว่าการวางกรอบยุทธศาสตร์เนี่ยเป็นเรื่องที่ดีนะแต่ว่าวางยาวไปจนถึงแบบยี่สิบปีเลยเนี่ยมันอาจจะยาก
ฮะ
ไม่มีใครสามารถวางแผนได้ขนาดนี้ขนาดห้าปีเนี่ยยังไม่สามารถมีการเปลี่ยนแปลงได้ก็เลยมองว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยเรื่องของการปรับเปลี่ยนนโยบายต่างๆเรื่องของแนวทางต่างๆเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปรับยุทธศาสตร์ให้มันเหมาะสมกับยุคสมัยที่มันเปลี่ยนไปการที่ให้เยาวชนหลายคนเนี่ยได้มีโอกาสได้รับรู้ทิศทางต่างๆเนี่ยไปพร้อมกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเดี๋ยวนี้ก็มีการพูดคุยมีการหารือกันอยู่หลายประเด็นนะคะแต่ว่าอันที่เป็นประเด็นตั้งแต่ช่วงเมื่อวานนี้หลังการประชุมคอรอมอเนี่ยหลายคนบอกโอ้โหนี่อาจจะเป็นเผือกร้อนนะที่มีการปรับเปลี่ยนการกำกับดูแลของรองนายกสองท่านด้วยกันคือคุณพีระพันธุ์แล้วก็คุณสมศักดิ์เทพสุทินพอไปดูเนี่ยเรื่องของเอกสารในการที่มีการยกย้ายนะการปรับเปลี่ยนการกำกับดูแลเขาบอกว่าประเด็นสำคัญก็คือว่าจะมีการยกย้ายนะคุณสมศักดิ์เทพสุทินซึ่งเป็นรองนายกเดิมเนี่ยเขากำกับดูแลกระทรวงยุติธรรม ปรับเปลี่ยนให้มาดูแลกระทรวงสาธารณสุขแล้วก็คุณพีระพันธุ์ก็ไปดูแลกระทรวงยุติธรรมนะคะนี่คือไปกำกับดูแลกระทรวงยุติธรรมหลายคนก็เลยบอกว่าเอ๊ะสืบเนื่องมาจากว่าการให้สัมภาษณ์ของคุณสมศักดิ์เทพสุทินหรือไม่อย่างไร
ไอ้กรณีที่บอกว่าถ้าไปยุ่งกับเขามากจะถูกฟ้องตายหัก
ฟ้องตายห่าเออ
ผมว่าไม่ใช่ผมว่าพี่สถาพรก่อนเข้ารายการอ่านขาด
เรื่องอะไรคะ ยังไงคะ
ทำไมโยกคุณสมศักดิ์เทพสุทินไปกำกับดูแลกระทรวงสาธารณสุขครับพี่สถาพรครับ
ก็ตอนนี้คุณสมศักดิ์กลายเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านโรคมะเร็ง
ถูกต้อง
เออ
นะฮะ
มาจากคลิป TikTok
ครับ
ใช่
ไอ้ต้มใบมะละกอ
คือผมเนี่ยเคยเห็นคลิปคุณสมศักดิ์เนี่ยพูดถึงเรื่องของใบมะละกอเนี่ย
ค่ะ
ฮะ
มานานแล้วนะ
ปี
อ่า
หลายครั้ง
ที่แล้วด้วยมั้งปีที่แล้วก็เพิ่งจะปล่อยมาด้วย
นะ แล้วอยู่ๆเนี่ยสัปดาห์นี้ก็มีมาแล้ว
ค่ะ
ฮะ
ทีนี้เนี่ยสัปดาห์นี้เอาผู้ป่วยมาเอาคุณหมอมา
อืม
อ่า
แล้วมานั่งอธิบาย
ฮะ
อ่า
ว่ามันได้ประโยชน์อะไร
ค่ะ
ครับ
นะฮะก็เลยอาจจะเอ๊ะคุณเศรษฐาบอกเอาคุณสมศักดิ์นี่มีความเชี่ยวชาญนี่
เออ
เออ
ขออนุญาตพูดภาษาปากีสนิดนึง
ครับ
อะไรคะ
อายน้องมวยเขาเดี๋ยวพูดไม่ถูก
อะไร
Put the right man in the right job
โอ้โห
อ๋อ
เออนี่แหละ
อ่าอ่าอ่า
หลังจากที่ไปทำหน้าที่กำกับดูแลกระทรวงยุติธรรมจนบรรลุเป้าหมายแล้ว
ค่ะ ลองมาขยับดูอย่างเงี้ยเหรอ
<laughs> ต้องพูดอย่างนี้ เอออย่างคุณสมศักดิ์นี่ไม่เรียกบรรลุเป้าหมายนะ
อ่า
ต้องเรียกว่าทะลวงเป้าหมายจนเสร็จเรียบร้อยแล้ว
แต่แต่หลังจากทะลวงเสร็จแล้วเนี่ย
อืม อ่า
ตอนนี้ระเบิดก็จะลงคุณพีระพันธุ์ต่อสิ
ใช่ไงก็เผือกร้อนเนี่ย
เฮ้ยระดับคุณพีระพันธุ์อะแกมาถึงอะแกไม่รับของคุณสมศักดิ์แน่นอน
ครับ
คือดูทรงแล้วอะระเบียบกรมราชทัณฑ์เสร็จแล้ว
ค่ะ
ครับ
ใช่ไหมคุณสมศักดิ์ให้สัมภาษณ์ทิ้งทวนไปเรียบร้อยแล้ว
อืม
ว่ามันเป็นหน้าที่ข้าราชการ
อ่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ทำงานเช้าชามเย็นชามไม่รู้เรื่อง
อืม
แต่เมื่อวานเราบอกบอกไปแล้วไงว่าก็คุณสมศักดิ์เทพสุทินกำกับดูแล
อืม
ก็ใช่
กระทรวงยุติธรรมกำกับดูแลกรมหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
เออ ให้สัมภาษณ์ทีไรประชาชนสับสนวุ่นวายนี่แหละไม่ทำงานไม่รู้เรื่อง
ใช่ แล้วพอประชุมครม.เมื่อวานปุ๊บเอาเปลี่ยนเลยอ่ะ
อ่ะก็ทะลวงเรียบร้อยแล้วไงทะลุทะลวงทะลุทะลาดเรียบร้อยแล้ว
อ่า ค่ะ
ปีหน้าเห็นกันแน่นอน
อืม
ว่า คุณทักษิณ จะได้รับได้รับประโยชน์จากระเบียบราชทัณฑ์ไหมไม่ได้หมายความว่าระเบียบราชทัณฑ์ไปเอื้อนายทักษิณนะแต่นายทักษิณจะได้รับประโยชน์จากระเบียบราชทัณฑ์ไหม
อ่า ค่ะ อืม
ยิ่งลักษณ์ชินวัตรที่เมื่อวานนี้ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาเพิ่งยกฟ้องในมาตราหนึ่งห้าเจ็ดตอนนี้เหลือคดีเดียวก็คือหนึ่งห้าเจ็ดเรื่องจำนำข้าวจะได้รับประโยชน์ไหม
ค่ะ อ่า
อันนี้ก็ต้องว่ากันไปแต่คุณสมศักดิ์เนี่ยมาเรื่องใบมะละกออันนี้เดี๋ยวค่อยคุยกัน ไม่ถูกฝาถูกตัวเหรอพี่ถา
ก็ก็น่าจะถูก ตัวนะ
ทำไมถึงขำแล้ว
เพราะว่าเอาไม่คือคลิปนี้เนี่ยได้รับการเผยแพร่ออกไปเยอะนะ
อ่า
จ้า
นะได้รับการเผยแพร่ไปเยอะเราเองก็พยายามที่จะตรวจสอบแล้วก็วันนี้เนี่ยทีมข่าวเนี่ยก็นัดคุณสมศักดิ์คุยเรื่องนี้ด้วยนะ
ฮะ
อ่า
ครับครับ
นะว่าจะสอบถามเนี่ยในรายละเอียดว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง
ฮะฮะ
อืม
อ่ะแต่ว่าแน่นอนครับคำวิพากษ์วิจารณ์หรือว่าความเห็นของกูรูการเมือง
อ่า
ครับ
ที่บอกว่าโยกคุณพีระพันธุ์มาดูแลกระทรวงยุติธรรมหมายถึงกำกับดูแลไม่ได้ดูแลกระทรวงโดยตรง
อืม ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เพราะอะไรครับน้องม่วย
คือนักวิเคราะห์เขามองแบบนี้เขามองว่าเรื่องของทักษิณชินวัตรเนี่ยน่าจะเป็นจุดตายของรัฐบาลนี้เพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่ปล่อยให้มันชัดเจนและปล่อยให้เกิดการพูดถึงวิพากษ์วิจารณ์กันมากขึ้นตั้งคำถามมากขึ้นตั้งข้อสังเกตมากขึ้นเนี่ยอาจจะลุกลามบานปลายก่อความเสียหายกับรัฐบาลได้ก็เลยต้องขยับไปใช้บริการนักกฎหมายอย่างคุณพีระพันธุ์สารีรัฐวิภาคนะคะซึ่งให้มาดูแลเรื่องของกระทรวงยุติธรรมตรงนี้แล้วก็ถือว่าเป็นมือกฎหมายคนสำคัญตั้งแต่การแก้ปัญหาของพลเอกประยุทธ์แล้วก็สำคัญก็คือว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคุณพีระพันธุ์เองเนี่ยนอกจากจะเป็นนักกฎหมายนะตอบโต้ประเด็นสำคัญสำคัญเรื่องของข้อกฎหมายชัดเจนแล้วเนี่ยรวมไทยสร้างชาติแล้วก็สสรวมถึงสมาชิกของพรรคเนี่ยก็ยังเป็นกลุ่มกปปสด้วยก็เลยน่าสนใจว่าเอ๊ะอันนี้หรือเปล่าที่เป็นการโยนเผือกร้อนเนี่ยมาให้กับคุณพีระพันธุ์ในการจัดการเรื่องนี้เพราะมันเป็นโจทย์ใหญ่ไงเป็นเป็นโจทย์ใหญ่กับรัฐบาล
อืม
คือหลายคนบอกว่าเอ๊ะหรือว่าเขาต้องการ คุณพีระพันธุ์ยังดูแลกระทรวงพลังงานตามปกตินะแต่
อ่า
ยังเป็นรัฐมนตรีเจ้า
มากำ อ่า
ใช
กระทรวง
่
ใช่แต่มากำกับดูแลในส่วนของกระทรวงยุติธรรมด้วย
อ่า
ค่ะ
ถูก
อ่า
อืม
คือผมอ่ะเห็นด้วยกับพี่ถา
ครับ
หลายคนบอกว่าทรงเนี้ย เหมือนกับให้คุณพีระพันธุ์มาการันตี
อืม
แค่การันตีไม่ได้หมายความว่าคุณพีระพันธุ์เดินเรื่องนะ
อา ค่ะ
ครับ
คือย้อนอีกทีว่าเรื่องนี้มันเริ่มตั้งแต่คุณสมศักดิ์นั่นแหละคุณสมศักดิ์เทพสุทินเป็นรัฐมนตรียุติธรรม
ใช่ อืม
ผู้ซึ่งสังคมไทย จารึกจำชื่อได้มั่นมากมั่นมาก
อดีตรัฐมนตรียุติธรรมใช่
ปีหกสาม
อา
ใช่ไหม ทีนี้ถ้าให้คุณสมศักดิ์มาการันตีระเบียบราชทัณฑ์
ครับ
เกิดปีหกเจ็ดเนี่ย
อืม
มันแน่นอนอยู่แล้วคือทักษิณชินวัตรเนี่ยจะได้รับประโยชน์หรือไม่ได้รับประโยชน์ทักษิณจะพ้นโทษในวันที่ยี่สิบเอ็ดสิงหาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเพราะเขาหนึ่งปีไง
ค่ะ ใช่หรือ
ครับ
หรือว่าพักโทษเนี่ย หก อ่า ประมาณกุมภาพันธ์ปีหน้า
จะพักโทษไม่พักโทษเขาพ้นโทษในปีหกเจ็ดแน่
อืม อา
ทีนี้ถ้าทักษิณออกมาเดินอยู่ข้างนอกในปีหกเจ็ดแล้วคนกำกับดูแลยังคงเป็นสมศักดิ์ มันจะเป็นที่คอรหานินทาไหมอ่าก็เลยต้องตีตราโดยคุณพีระพันธุ์ผู้ซึ่งสังคมให้ความเชื่อถือ
อื ม ค่ะ
เอออย่างนั้นหรือเปล่า
อา
อ่า